ไม่มีตังค์นะคะ
มีแต่ไม่ให้ยืม มีเยอะด้วยมีเยอะล้นฟ้ามหาศาลเป็นอัครมหาเศรษฐีเลยนี่ คนถูกแบนอินสตาแกรมถึงเก้าครั้ง แล้วก็ได้รับรางวัลหนุ่มฟันแหลก คนสุดท้ายของปีเฮเซ หนุ่มฟันแหลก แล้วก็กำลังหาเมียน้อยอยู่ เข้มข้นอะไรเช่นนี้ เฮ้ย ซื้อสอง get หนึ่งฟรี
อ่ะไป
เจ๊ซื้อคนละหนึ่งแล้วฉันเอาอันที่สามฉันเอาอันที่ฟรี
อันนี้เออแต่เอาอันที่ฟรี
นี่ลิ้นย่างมันได้ลงไปอยู่ในเตาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ บีหรุซังก็เลยพาคุณแม่ออกมา shopping หลั่นล้าหลั่นล้า
นี่
ที่ outlet ที่ Minami Ozawa กัน เนื่องจากเราไม่ได้ shopping มานาน แล้วเราก็เจอของที่เราอยากได้กับเจ๊หนิง มาตั้งนานนานแล้วแต่ตอนนั้นเราไม่ซื้อเพราะเราไม่มีตังค์กัน ตอนนี้เนื่องจากการกักตัวเสร็จสิ้น
คืออะไรนั้นเดี๋ยวบีหรุซังอมเฉลย
เออประมาณเช่นนั้น เนื่องจากตอนนี้เรากักตัวมานานแล้ว
เออ
เราไม่ได้ใช้ตังค์เลย ตังค์เราเหลือเยอะมาก เราก็เลยต้องการเอามาใช้ ประมาณเช่นนั้น
ไม่มีให้ยืมกันนะทุกคนไม่มีตังค์นะคะ
มีแต่ไม่ให้ยืม มีเยอะด้วยมีเยอะล้นฟ้ามหาศาลเป็นอัครมหาเศรษฐีเลยนี่
เออดีเลยงั้นใช้เลยไม่ขอใช้ไม่ขอ
ไม่ให้ นี่เลย Mitsui Outlet Park อันนี้อยู่ที่ Minami Ozawa นั่งรถไฟมาปรึ๊บปรึ๊ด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 ตรงนี้ก็ถึงเลยจากบ้านบีหรุซังมานั่งประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงเลย ไม่ไกล เราก็มาเจอ อันนี้คือโปสเตอร์ที่ใช้ในการหาเสียงผู้ว่า Tokyo จริงๆเบอร์เก้าเนี่ยมันจะมีนักร้องนักร้องใช่ป่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นนักร้องแต่ว่าเขาเป็นนักร้องแบบชื่ออะไรนะ Super Crazy คุง
เออนักร้อง Super Crazy คุงอะไรก็ไม่รู้
ประวัติเขาคือตอนนี้กำลังหาเมียน้อยอยู่
เขาเขาต้องมาอยู่ตรงเบอร์นี้แต่เขาไม่อยู่ แล้วนี่แม่โคอิเคอันนี้คือผู้ว่ากรุง Tokyo ปัจจุบันแม่โคอิเคแต่ที่สงสัยคือคนนี้สมัครสองเบอร์เหรอสองเบอร์เหรอทำไมก็ถึงมีป้ายสองเบอร์ได้เนี่ย อันนี้เราก็ดูประวัติของเบอร์เก้านะเขาชื่ออะไรนะ
นี่ไง
นิชิโมโตะมาโกโตะนะ คนนี้ก็เป็นนักร้องเจ้าของบริษัท Super Crazy นะแล้วที่สนใจคืออันนี้ โด่งดังในฐานะคนถูกแบนอินสตาแกรมถึงเก้าครั้ง แล้วก็ได้รับรางวัลหนุ่มฟันแหลก คนสุดท้ายของปีเฮเซ หนุ่มฟันแหลก แล้วก็กำลังหาเมียน้อยอยู่ อันนี้คือประวัติของผู้ว่าที่สมัครเบอร์เก้า นี่อันนี้ก็คือจากเพจกิ๊บแจงนั่งเล่านะ ขอยืมมานะ ก็คือเป็นโปสเตอร์ของเขาแบบนี้
ใช่แล้วดูนี่ ดู
ไหน
ดูรูปตอนไปเต้นดูภาพไม่ตรงปก
อันนี้คือ เออจริงๆด้วยภาพไม่ตรงปกแต่ว่าใช้ใช้แอปเยอะไปหน่อยนึง เราจะติดคุกไหมเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราติดคุกนี้ก็คือคนนี้เลยนะเจต้าเนี่ย
ไม่ติด
อันนี้คือเป็นแค่คนถ่ายทอดสารจากเจต้าเล่าให้ฟัง ปกติมีเจกิฟเจกิฟจังนั่งเล่าใช่ไหมอันนี้คือเจต้าเจต้านั่งเทียนเล่า วันนี้อากาศแบบว่าดีมากเลยสดใส แดดแรงแต่คนออกมาแบบโอ้ยช้อปปิ้ง shopping กันสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกันเหลือเกิน เดี๋ยวเราไป shopping สิ่งที่เราต้องการก่อน เขามีเอาหมามาเดินเล่นด้วยสองตัวนี้น่ารักน่ารักหมาน่ารักจริง อันนี้โค้ชเขาแบบว่ามีสติกเกอร์ให้ยืนรอแบบมี social distancing อุ๊ยเดี๋ยวเข้าโค้ชดีกว่า อยู่ตั้งข้างในตั้งนานเป็นชั่วโมงแล้วก็ได้ออกมาแล้วนี่เลย ทั้งแว่นกันแดดเข็มข่งเข็มขัด แต่น่าเสียดายที่ว่าไม่มีคูปองลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคาน์เตอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หาย สมัยก่อนนี้มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ข่าวว่าทำไมไม่มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าอ๋อ เพราะว่า covid อะค่ะมันก็เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยหายไปแล้ว คิดว่ากำไรน่าจะลดน้อยลงก็เลยลดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวถูกเจ๊งอ่ะก็โอเค ก็ยังถือว่ายังลดอยู่ยังถูกอยู่อ่ะแต่ก็เฮือกหนึ่งนะ ตัดใจตัดใจเฮือกหนึ่ง ออกจากโค้ชปุ๊บก็ข้างๆเลยคือร้านกระจายป่ะหรือโกดีว่านั่นเองนี่เราก็ซื้อมาเลยแบบโอ้เห็นไหมความน่ากินของมัน โอ้แบบความเข้มช็อกโกแลตเท่าไหร่วะจะไปได้ละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เลยเป็นสิ่งที่บีหรุซังชอบกินมากเพราะบีหรุซังนี่ chocoholic อือหือมันช่างแบบ เข้มข้นอะไรเช่นนี้ยี่ห้อแบบเข้มข้นมากๆไม่ได้สปอนเซอร์นะถ้าเกิดโกดิว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้บีหรุซังก็จะยินดีมาก ระหว่างรอคุณนายแม่ shopping แล้วก็มา นวดขา แล้วก็นวดหลังข้างข้างหลังนี้กัน รอสาวๆเขา shopping อืม โอ้ยดูสิอันนี้ Adidas แบบว่าลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบว่าโอ้โหดูราคามันสิ พันห้าเนี่ยลดแล้วเหลือเก้าร้อยเยนเท่านั้นเนี่ยอันนี้แบบอู้แบบน่ารักมากๆเสร็จไปแล้วหนึ่งใบอีกใบหนึ่งอันนี้แบบว่าเห็นเจต้าแล้วอยากเลียนแบบมั่งราคา สองพันห้าร้อย ใช่ป่ะอันนี้ลดเหลือเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นเนี่ยนี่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 อันนี้คือสิ่งที่เจต้าซื้อมานี่นี่อย่างนี้เลยเราเลียนแบบเจต้า พันห้าร้อยเท่านั้นบุหรี่จี้รังขายมากแม่เจ้า ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ติดไว้อย่างเช่นอันนี้ ห้าพัน ก็จะเหลือ สองพันห้าร้อย สองพัน ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย โอ้โหอันนี้แบบ สามพันเก้าร้อย สี่พัน ก็จะเหลือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เยนนะอุ้ยแบบ Adidas ราคาหกร้อยกว่าบาทอะโอ้ยแม่เจ้า นี่มันมาอยู่ในรองเท้าบีหรุซังมันอยู่เท้าบีหรุซังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ซื้อก่อนที่เขาจะลดราคาตรงนี้ไปซื้อที่ร้านอื่นมา ลดจริงๆเราก็ออกจากร้าน Adidas เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถูกมากถูกมากแบบ จ่ายกันมาแบบเป็นกุรุตกุรุตเลยแบบประมาณ สองสาม ถุงใหญ่ๆเบ้อเร่อเทอเลยนะจ่ายไปแค่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนเท่านั้นน่ะไม่ถึง ห้าพัน บาทโอ้โหสุดยอดแห่งความถูกลดราคาลดแล้วลดอีก บุหรี่ที่รังไข่จนตอนนี้รังไข่ฝ่อหมดแล้วอะเข้าช็อปปูมาคือตามๆเขาไปงั้นเนี่ยเข้าไปไม่ได้คิดอะไรเข้าไปปุ๊บอ้าวเสร็จมาเสื้ออีกหนึ่งตัว กระเป๋าถูกมากถูกมากแบบว่าลดลดมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบว่าโอ้โหสุดยอดแห่งบุหรี่จี้รังไข่ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันอีก
ตอนนี้ไข่น่าจะฝ่อหมดแล้วเขาบุหรี่
ไข่ฟอหมดแล้วจี้จนแบบว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วเป็นจุนหมดแล้วเนี่ยไข่เนี่ย ต่อไปเราก็แวะร้านรีบาย เฮ้ยซื้อสอง get หนึ่งฟรี
อ่ะไป
เจ๊ซื้อคนละหนึ่งแล้วแล้วฉันเอาอันที่สามฉันเอาอันที่ฟรี
เอางี้เออแต่จะเอาอันที่ฟรี
เจ๊ซื้อไปสองอันสองคนละตัวฉันเอาอันฟรี ก็ออกมาจากร้านรีวายไปที่เรียบร้อย ก็เสร็จไปอีกแล้วอีซื้อสองแถมหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนๆซื้อไปเพราะเราได้เอาของฟรีไงสรุปแล้วอุ้ย เราก็ได้ของแบบไม่ฟรีนะก็คือแชร์แชร์กันค่าลดราคาออกมาแบบว่าโอ้โหแบบบุหรี่จี้รังไข่แล้วได้มาเป็นกุลุตกุลุตในราคาไม่ถึงหมื่นเยนรีวายนี่แบบสุดยอดถูกมาก เราก็ได้เวลาอันสมควรละเลิกแล้ววันนี้เรา shopping กันแบบว่าเงินหมดกันแบบโอ้เป็นหมื่นๆหลายหมื่นมากๆบอกแล้วว่าเรามหาเศรษฐีอภิมหาอัครมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นเรามีเงินเราต้องใช้
ไม่แต่ออกที่เดียวออกให้หมดเลยนะ
ไม่ เดี๋ยวไปเก็บกับ
เราต้องเราต้องขอ
ไปเก็บกับเจโกโก้ทีหลัง
เราต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการ
จ้าขอบคุณมากนะเจโกโก้กลับไปเมืองไทยแล้วก็ยังอุตส่าห์ส่งเงินมาให้เราช็อปกันขอบใจจริงๆซึ้งมาก
อาจารย์ลาดกระบังสักอย่าง
ต่อไปเรา shopping เสร็จแล้วเราก็ยังจะต้องไปใช้เงินกันต่อโดยการกินเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อย่างกินเราไม่ได้กินเนื้อย่างกันมาแบบเป็นเดือนเดือนแล้วเราแบบกระหายเนื้อย่างมากเราต้องไปหาเนื้อย่างกินให้ได้
เราโทรไปจองแล้วนะ
เราไม่โทรไปจองเราจองทางอินเทอร์เน็ต
อืม
รอรถไฟไปกินเนื้อย่าง เราก็นั่งรถไฟมาถึงสถานีฟูจูแล้วแต่มีวีรกรรมกลางทางก็คือว่าเราขึ้นรถไฟวนไปวนมา ด้วยความที่เรางกเราจ่ายค่าตั๋วเท่านี้เดี๋ยวเพื่อความคุ้มแล้วก็เลยนั่งเล่นวนไปวนมาเปล่าหรอกจริงๆคือขึ้นผิดขบวนนั่นแหละ นี่สถานีบ้านตัวเองนะอยู่ไปสิบห้าปีแล้วนะยังขึ้นจนหลงอ่ะสถานีบ้านตัวเองแท้ๆตอนนี้เราก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนั่งรอ นั่งรอเรียกคิวก่อนนะ มีสมาชิกมาเพิ่ม ซึ่งไม่ได้ชวนมาเอง อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยแล้วอ่ะสมาชิก ให้ ใกล้คุย
はい、ありがとうございます。
เขาถามว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ไหมหารู้ไหมเราถ่ายเขาไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่รู้ แต่ว่าเราก็คือดูให้รู้ตอนนี้กำลังเข้ามาในรายการดูให้รู้กำลังออกอากาศพอดีเลย เราสั่งคอร์สไปแล้วหนึ่งคอร์สก็คือคอร์สราคา สองพันเก้าร้อย กว่าคือคอร์สเดิมนั่นแหละเป็นอันนี้เป็น work สุดๆละร้านนี้เขามีที่คีบเนื้อสองแบบคือแบบที่มีรูกับแบบที่ไม่มีรูแบบที่มีรูเนี่ย เขาบอกว่า แบบที่มีรูก็คือใช้คีบเนื้อด้านขวามือเนี่ยคือคีบเนื้อที่สุกแล้วส่วนด้านซ้ายมือคือคีบเนื้อที่ยังไม่สุกก็คือเขาสั่งมาไม่ใช่เขาสั่งคือเขาจะเสิร์ฟให้เราก่อนเป็นอันดับแรกก็คือ ลิ้นวัวย่างลิ้นวัวแต่ไม่ย่างเอามาเอามาย่างเอง นี่ลิ้นย่างมันได้ลงไปอยู่ในเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะลงไปอยู่ในพุงของบีหรุซังเฮ้ยนี่เลิศมากเลยมีหอยโฮตาเตะนี่ด้วยของใหม่อ่ะแล้วก็อันนี้แบบเนื้อแผ่นแผ่นปิ้งปิ้งอ่ะ เฮ้ยอันนี้เนื้อโอ่งอันนี้เนื้อโอ่งอยู่ที่เนื้อโอ่งอันนี้สุดยอดมากเนี่ยเนื้อโอ่งเนี่ยโอ้อันนี้สุดยอดมากๆมาเป็นโอ่งๆนี้เลยนี่นี่นี้เลย นี่เลยดูมันน่ากินมากๆนี่ คือระหว่างกินไปเนี่ยไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะกินกันแบบว่า ถูกรู้ถูกกลางมากเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเร็ว ตอนนี้เราเริ่มไปขนมหวานแล้วแต่ขนมหวานแล้วเหมือนเดิมขนมหวานแล้วกลับมาต่อด้วยของคาวต่อ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ่ายค่าเสียหายไปคนละ สามพันสองร้อย กว่ากว่า อันนี้เป็นร้านที่เราชอบมากินกันมากเพราะว่าแบบสุดยอดมากร้านนี้ชื่อว่าร้านยากินิคุคิงคิงนี่สมชื่อกับการเป็นคิงจริงๆเลยตอนที่กินอยู่เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า เดี๋ยวกินไม่ทันเวลาครั้งนี้ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นวิ ว่าเรากินกันเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วกินกันเยอะมาก อ่ะวันนี้กลับบ้านแล้วเสร็จภารกิจแล้วเราจะกลับไปตีพุง นอนผึ่งที่บ้านคลิปหน้าบีหรุซังจะพาไปไหนไปกินอะไรทำอะไรติดตามตอนต่อไป